สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะพามาชมบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ และบ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ที่โครงการ The Color วงแหวนรามอินทราค่ะ ตั้งอยู่ที่บางชันคลองสามวากรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะสำหรับโครงการที่โบพามาชมวันนี้นะคะ ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการเลยที่น่าอยู่มากๆค่ะ และที่สำคัญโครงการนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย มีทั้ง Club House ค่ะสระว่ายน้ำฟิตเนส และโดยรอบของโครงการนี้ค่ะ ก็เดินทางได้อย่างสะดวกสบายด้วยค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างพรอมเมนาดแฟชั่นไอแลนด์ใกล้กับโรงพยาบาลสินแพทย์อีกด้วยค่ะ พูดขนาดนี้แล้วใครที่อยากจะได้บ้านทาวน์เฮาส์เดี๋ยวตามโบไปดูใน อี พี นี้กันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังที่เราจะพาไปชมกันนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สองเก้าเก้าทับสองศูนย์หนึ่ง ค่ะ อยู่ที่ซอย ห้า ของโครงการนี้ค่ะสำหรับในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ขนาด สอง ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ เดินเข้ามาในตัวบ้านแห่งนี้นะคะ ขนาดพื้นที่บ้านค่ะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก ตารางวาค่ะ เข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับโถงแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นมุมรับแขก วางโซฟานะคะ หรือว่าจะวางเป็นชั้นวางทีวีก็ได้ ส่วนด้านในของตัวบ้านที่ลึกเข้ามาตรงนี้ค่ะ เราสามารถนะคะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ จะเป็น แปดถึงสิบ ที่นั่งก็ยังมีพื้นที่บ้านที่แบบเหลือๆเลยค่ะส่วนด้านหลังของตัวบ้านตรงนี้นะคะ เรามีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้ว จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของพื้นที่หลังบ้านตรงนี้นะคะ เรามีการต่อเติมค่ะทำหลังคาแล้วก็ปูพื้นไว้เรียบร้อยแล้ว ใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ด้านนี้ค่ะเหมาะสำหรับเป็นครัวไทยได้เลย หรือว่าจะเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้อีกด้วยค่ะ ส่วนห้องน้ำชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ มีฝักบัวที่คุณสามารถอาบน้ำบริเวณชั้นหนึ่งได้ แล้วก็มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้งให้ด้วยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องเก็บของที่อยู่บริเวณด้านใต้บันไดที่คุณสามารถเก็บของที่ไม่ใช้ได้ค่ะ และทีนี้เดี๋ยวโบจะพาไปชมชั้นสองกันบ้าง ไปดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ชั้นสองนี้นะคะ ห้องนอนแรกที่เราพามาชมกันค่ะ จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ส่วนของด้านหน้าตัวบ้านเลย ห้องนอนนี้กว้างมากๆนะคะ คุณสามารถแบ่งสัดส่วนของพื้นที่ห้องได้เลยค่ะ จะวางเตียงแบบไซส์ขนาด หก ฟุต หรือว่า king size ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะวางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมค่ะ พวกโต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะ built-in เป็น walk-in closet ก็ยังมีพื้นที่ห้องแบบเหลือๆเลยค่ะ และที่สำคัญเลยห้องนี้นะคะ เขามีหน้าต่างแล้วก็มีระเบียงค่ะ เป็นกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ ให้คุณสามารถเนี่ยเปิดรับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ และห้องนอนอีก สอง ห้องที่เหลือนะคะ จะเป็น สอง ขนาดห้องด้วยกันค่ะ ห้องใหญ่นะคะก็จะมีขนาดพื้นที่ที่สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด ห้า ฟุตได้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนอนห้องนอนเล็กที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านเลยนะคะ ขนาดพื้นที่ห้องตรงนี้ค่ะ แนะนำเลยค่ะ เหมาะสำหรับทำเป็นห้องพระ หรือว่าทำเป็นห้องนั่งเล่นห้องทำงานก็ได้อีกด้วยค่ะ บนชั้นสองนี้นะคะจะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ ซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และมีห้องอาบน้ำแยก แยกพื้นที่ของการใช้งานส่วนเปียกและส่วนแห้งเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะคัลเลอร์ วงแหวนรามอินทรา เริ่มต้นบนถนนปัญญารามอินทรา ขับตรงไป สี่จุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุเหร่าคลองหนึ่ง สิบห้า ขับต่อไปอีก สี่ร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือครับ
สำหรับ อี พี นี้ค่ะกับ The Color วงแหวนรามอินทราถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะสำหรับท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังที่โบพาไปชมกันวันนี้ค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากหลังนี้แล้วเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย ทั้งบ้านและคอนโดมิเนียมค่ะ และก็ยังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน อี พี หน้าเราจะพาไปชมที่ไหนกันบ้าง ติดตามกันได้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ